โอเคทุกคน ถึงเวลาเข้าสู่ห้างแล้วครับ เราจะยังไม่ลงจากรถนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ลง ถึงแม้ว่ารถจะดับ เราก็จะพยายามขยับไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกไปได้ แม้ว่ามันจะนานแค่ไหนกูก็จะไปให้ได้นะครับ เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมตายคารถ เราจะไปดูได้ว่ามีซอมบี้กี่ตัวที่ห้าง Cross Road Mall เอ้ย มอล ไม่ใช่มิล มอ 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 โอ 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 เหมือนจะแหลก เหมือนจะแหลก ยังไม่แหลกว่ะ ยังไม่แหลก ยังไม่แหลก ยังได้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นปริมาณ ไม่ได้มากเหมือนกับตอนที่ว่าเราเล่นกับ multiplayer คุณยัง ยังกลางๆนะ กลางๆ ถ้าให้ผมเดาคือก็คงจะมีซอมบี้สักประมาณ หกร้อย ไม่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย โซนซ้ายอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูไหม มันมีเท่าไหร่เนี่ย ตรงเนี้ย นี่ไง เอ้ย น้อยเนี่ย อุ้ย น้อยบ้าเลยวะ สองพัน เกือบ สามพัน เลยนะตรงเนี้ย เยอะอยู่ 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 โอเค ด้านล่างคือจะเป็นโรงหนังนะครับ ตา ตาอีเพล็กปะ น่าใช่นะครับ ผมจำชื่อโรงหนังไม่ได้ละ Starplex สักอย่างหนึ่งอะ โอเค คุณมันเริ่มแหลกแล้ว นี่ไง Star E-plex แชทมันเริ่มแล้วว่ะ <laughs> ตอนนี้คือ เอส เอ็น ดี ของผมกำลังกู่ร้องนะครับ รถเยอะนะ รถบัส รถตู้ รถออปติมัส เยอะเลยนะเนี่ย ออปติมัมพราม โอเค ไป ขวาต่อครับ มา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  โอ้โอ โอ้โอ คุณผมว่าต้องกลับแล้วว่ะ ต้องกลับแล้วแชท มันเป็นจำนวนที่มันหลอกเราแล้วว่ะ ผมว่าไม่น่าจะใช่พันตัว ผมว่ามิน่า ไม่ ไม่น่าจะใช่พันตัว คงจะเยอะประมาณหลักๆ อุ๊ย โอเค ผมว่าคงจะหลัก ห้าพัน เลยมั้ง เดี๋ยวเราจะลองวนกลับก่อนนะ เราจะลองวนกลับ ตีมุ้ง ตีมุ้ง กลับไปด้านซ้าย โอเคไหม เราจะลองตีมุ้งกลับไปด้านซ้าย แล้วก็ขึ้น ขึ้นขวา แล้วก็วนอีกตรง ตรงโซนของบริษัทประกัน นะครับ ไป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  ออกก่อน ออกก่อน โอเค งั้นถ้าตรงนี้มันไม่แหลก ก็คือเป็นหนึ่งเซลล์ เซลล์ด้านซ้าย ส่วนเซลล์ด้านขวาที่มันแหลกคือจะเป็นเซลล์ห้าง นะครับ ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ย ไม่อยากจะพูดเลย <laughs> เรายังไม่เข็ดกันตรงนี้เหรอคุณปอน เฮ้ย เราผ่านกันมาได้แล้วไง แต่ว่าตอนนั้นคือเล่นกันเป็นสิบคนเลยนะ <laughs> และซอมบี้แบบมันโหลด texture ไม่ทันอ่ะแชท มันจะมาเป็น texture ดำๆอ่ะ เพราะว่ามันเยอะมากอ่ะ โอ้โห แตกลังแล้วคุณ มันแตกลังแล้วทุกคน รถผมคันใหญ่อะ แต่ไม่ต้องกลัว ออสโค้ด ผ่านได้แน่นอน มั้ง ทำไมไม่ตีเครื่องข้างหลังผมนะ ไม่สามารถผ่านไปได้อยู่แล้ว โอเค มาด้านขวาครับ โซนตรงนี้ โอ้ย ดูโล่งอยู่นะ ดูโล่งอยู่ ดูโล่งอยู่ ด้านขวา ตรงโซนบริษัทประกันนะครับ ไหนดูซิว่าเป็นไงบ้าง โซนย่านการค้าแถวเนี้ย นี่ไง Fun to T Children Care อ่า Children Care นะครับ ดูแลเด็กๆ แล้วก็เป็นร้านทำผม นะครับ Silken Bells Sweet อ้าว อ่านไม่ทัน นี่ไงบริษัทประกันครับ เจอละ อืม Dress to the ninety นะครับ อันนี้ก็แต่งตัวให้เข้าสู่ยุคสมัย เก้าสิบ สิโอ้ย หลังห้างไม่ทำ เอ้ย นั่นใครอ่ะ คุณผมเจออูมาซังจากคิวบิล แล้วดาบคาตานะไปไหนอะ <laughs> เจออามวย โอเคทุกคน เจออามวยในร่างซอมบี้ไปแล้ว โอ้ my god อันนั้นรถบัสตำรวจนะครับ โอเค รถบัสตำรวจ รถบัสตำรวจ มันแหลกในห้างหรือมันแหลกนอกห้างวะ ผมขอย้อน ขอขับไปดูก่อนนะแป๊บนึง จะรอดกลับไปไหมเนี่ย แชท โอ้โห โอ้โห พระสงฆ์องค์เจ้า โอเค ไม่เป็นไร รถหนา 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 ไม่เป็นไร รถหนามาก รถหนามาก โอเค การันตีเลยว่าน่าจะเกินครับ อืม ลงไปถามทางหน่อยไหมครับ <laughs> ลงไปแวะฉี่ในห้องน้ำห้างเหรอ ไม่น่าจะได้กลับมาว่ะ จากสภาพเนี้ย โอเค เราจะทำข้อมูลให้เต็มที่ที่สุดนะครับ คันนี้เครื่องอยู่ข้างหลัง เอาหลังปาดไม่ได้สินะครับ เอาหลังปาดได้ แต่ก็บางทีคือถ้าเราปาดเยอะเกินไปมันอาจจะพังได้ง่าย แต่มันมีความทนทานอยู่นะ อืม มีความทนทานอยู่พอสมควร เชี่ยแล้วคุณ เรา เรากำลังโดนโอบล้อม เรากำลังโดนโอบล้อมว่ะ ไม่นะ ไม่นะ มันจะมาเป็นแบบ ในหนัง เอ่อ รุ่งอรุณแห่งความตายไม่ได้ นั่นเจออูมาซังอีกแล้วอีกคนนึง คอสเพลย์เนี่ย ไหนดูดี อ๋อมันมารวมกันตรงนี้เว้ยคุณมันมารวมกันหน้าห้าง นะครับมันมารวมกันหน้าห้างว่ะ โอ้โหนี่มันเกินอ่าเจออูมาซังอีกแล้วทำไมมีสามคนวะเนี่ย เอ้ยมีคนใส่ชุดเจ้าหญิงด้วย โอเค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 โอ้โหแม่เจ้า โอ้โหแม่เจ้าโอ้โหแม่เจ้า โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอย่าติดดีรถตั้งใหญ่ตัวตั้งยักษ์ใหญ่เหมือนควายเลยตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย ทำไมขับไปไม่ได้วะ โอเคค่อยๆขยับไปครับค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับไป เดี๋ยว ไม่งั้นคือผมตายเนี่ยถ้าเงี้ย กระจกแตกแล้วว่ะ อุ้ยมันแหลกเดินไปไหนไม่ได้เลยอ่ะคุณ โดนกัดแล้วอ่ะ เชี่ยท้าทายมาก ท้าทายมากท้าทายมากเฮ้ยนี่ไปไหนไม่ได้จริงนะเนี่ย ไปไหนไม่ได้จริงนะ มันแหลกมากจนรถมันไม่ขยับเลยอะ คุณรถมันไม่ขยับซอมบี้โหลดไม่ทันแล้วอ่ะ โหแหลกจนไปไหนไม่ได้อ่ะคุณคุณดูคิดดูดิ <laughs> แล้วรถผมเป็นอะไรเนี่ย รถเป็นอะไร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  <laughs> มันต้องตื่นเต้นนะอันนี้คือตายได้ไม่ว่ากันนะครับตายได้ไม่ว่ากันนะผมผมไม่ซีเรียสนะเว้ย แต่คือนี่มันมาเยอะจนแบบมันเกิดกี่ตัวเนี่ยมันเกิดเยอะกว่าที่ผมเคยเจออีกนะนะ เออ โอ้โหมันเกิดเยอะกว่าที่ผมเคยเจออีกอะจนมันเล่นไม่ได้เลยเนี่ยแชท เชี่ย เกิดเยอะกว่าที่ผมเคยเล่นอีกนะ Damn อุ้ยรถรถจะบินไหมเนี่ยรถจะบินโอ้ยโอ้ยรถบิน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  <laughs> What the fuck นี่ถ้าลงแล้ววิ่งไปได้นี่จะโคตรเท่เลยนะแต่จะวิ่งได้เหรอวะ ต้องลองแล้วอะ <laughs> ไอ้ยาไอ้ยา คุณ คุณเข้าใจเขาว่าคนห้อยพระว่า วันพระวันเจ้าอ่ะเขาก็มักจะดูแลคนที่ทำบุญมาตลอดนั่นแหละ เออก่อนมาเนี่ยคือผมเอาเนยทาตัวมาตัวมันก็เลยลื่นนะครับซอมบี้ก็เลยจับไม่ได้โอเคไหม นี่ขนาดจับไม่ได้หัวกูหลุดไปแล้วเนี่ย <laughs> หมวกหมวกแก๊ปกูหลุดไปแล้ว โอเค โคตรเยอะอะ ใครเห็นก็ว่าตายใช่ไหม <laughs> ช่วงจริงจังหวะเว้ยช่วงจริงจังหวะเป็นไง เป็นไง โถโถ ตื่นเต้นก็ได้แค่นั้นแหละเออ มันลอกมาได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> คิดใจไม่ตกไปอยู่ตะตุ่มเลยสัตว์ <laughs> ได้ยินเสียงกัดด้วยนะไม่รู้ว่าอะไรมันเข้าตัวผมอะโอเคมันกัดแขนเสื้อซ้ายครับ อ้าวมันกัดแขนเสื้อซ้ายเว้ยคุณแขนเสื้อซ้ายคือแบบ แดงแล้วเนี่ย โอเคคุณเราออกมาจากเหตุการณ์ตอนนั้นได้นะครับซอมบี้ประมาณสักไม่รู้กี่ตัวแต่เยอะสัสๆเลยอะ โอ้ย ดวงหนาแท้ <laughs> สวัสดีโนโกตันด้วยเช็คแผลใช่ไหม อ่าศีรษะเจ็บปวดนะครับอันนี้เป็นไมเกรนเฉยๆผมแพ้อากาศนะครับนิสัยในเกมนะแพ้อากาศเฉยๆไม่มีอะไร ทุกอย่างโอเคเว้ยทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเคนะครับ จะไปกู้รถ